การผจญภัยครั้งใหม่ของเอ็ม rilakkuma rilakkuma โอ้โห เป๊ะอุ้ยไก่มันดิ้นมาด้วยอะ
อ้าว
เอาไก่แล้วกัน
เออต้องเปลี่ยนไปเอาไกลแล้ว
<laughs> สวยงามมากครับ เอาตัวนั้นมาด้วยเลยแล้วกัน เอ้า แหก แต่ตอนนี้ก็คุ้มแล้วนะ สองร้อย
นี่แล้วกัน อ้าว สุดได้แค่นี้โถ
แย่แล้ว ปัดตูด
ดิ้นอีกวะเนี่ย
เฮ้ย ดี ดิ้นมา ดิ้นมา
โอ้ยต้องอีกครั้งหนึ่งเลยอ่ะ
ก็ตามที่เอ็มรู้ เพราะไงมันก็มีส่วนจิ้มอยู่
สุดได้แค่นี้ นี่
มาแล้วจิ้มตูดปิ้นออกมา
ปริ้นปริ้นปริ้นเอ๊ะ
ต้องจิ้มอ่ะ
จิ้มตกใจ
ปิ้นมา ปิ้นมา เอ้า ไปไหนวะเนี่ย
โอ้ยยากแล้วว่ะตัวเนี้ยเหรอ
โอ้ย น้อยไปหน่อย เอ๊
เฮ้ยเกียวเกียวเกียวเออเย
ไม่ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเล่น
้ เอาให้หมดตู้เลยดิ
ได้แค่นี้แหละ
เนี่ยตัวสีขาวตัวขาวตัวขาว
เออ ทางขวาตักน่าจะดี เอาวะ มาหมดเลย
โอ้
เอ้ย อีกทีป่ะ มันน่าจะคล้องได้แล้ว
ย
สวย เย้
นี่เท่าไหร่กี่ร้อยอะเอ็มสามร้อยสองร้อย
จากสองร้อย